สวัสดีค่ะ เรามาเก็บเมล่อนกันนะคะ ที่เราปลูกไว้ มันเป็นเมล่อนแบบลูกเล็กๆนะคะ เราจะต้องเก็บแล้วเพราะว่าหนอนนะคะ หนอนกิน เก็บช้าไม่ได้ นี่ค่ะ เก็บวันนี้แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งกินมันถึงจะอร่อยนะคะ เราก็จะเก็บหมดแล้วเราก็จะรื้อแปลงนี้ เดี๋ยวเราจะปลูก เนี่ยเห็นไหมหนอนกิน เราจะปลูกอันนี้ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้ง นี่ก็หนอนกิน มีหนอนไหม ถ้าเราเก็บช้านะ หนอนกิน จะปลูกผักบุ้งอันนั้นค่ะ ผักบุ้งเย็นตาโฟ นี่ก็ต้องหนอนกินแน่เลย ว่าแล้ว ถ้าเราอยากให้มันใหญ่เราจะต้องทำอะไรนะ ขึงขึ้นมาให้มันสูงๆนะคะ แล้วปีหน้าเราค่อยทำใหม่ ปีนี้เอาแค่นี้ไปก่อน เต้าเจี้ยวหมดแล้ว นี่หนอนกินไหม ถ้ามันโดนดินนะมันจะหนอนกินนะ โชคดีหนอนไม่กิน แล้วก็ถอนเลย ถอนแล้วก็ดึง อีก 5 เดือน เราก็จะต้องรื้อสวนเรานะคะ ยำหน่อไม้ต้องใส่ใบขิงนะคะ อีก 2-3 รอบเราก็ต้องเอาทิ้งละ เพราะว่าใบมันเริ่มเหลืองนะคะ นานๆแล้วก็สารอาหารไม่มี ซื้อ เดี๋ยวให้พ่อมาถ่ายให้หน่อย นะคะ ถั่วพลูกำลังเลื้อยเลย เราจะต้องบังคับให้มันขึ้นไปข้างบน ถ้าไม่งั้นมันจะเกะกะข้างล่าง โอ้ ยอดอันเนี้ย ยอดมะระ ยอดมะระทำอะไรกินนะคะทุกคน เหรอ มีตั้งหนึ่งลูก นี่ค่ะ เก็บเมลอนได้หลายลูกเลย แล้วเดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะมาเก็บผักบุ้งกันนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำผักบุ้ง วันนี้จะทำปลาหมึกย่างนะคะ คิดว่าอีก 2-3 วันกินผัดผักบุ้งนะคะ สั่งเต้าเจี้ยววันนี้อีก พรุ่งนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ มะรืนนี้ ถ้าเขาส่งพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ก็มาถึงแล้วค่ะ โอ้โห
おー、 my god。
นี่ขนมแม่ชอบกิน อันนี้จาก
何これ。
ครัวคุณโรสนะคะ ไอศักก็สั่งแคบหมู
これも、これも。
โอ้ได้เยอะมากเลย อันนี้ขนมบ้าบิ่นนะคะ
食べよう。
ชื่อว่าบ้าบิ่นทาเบเตกินไหม
食べよう。
อันนี้วุ้นนะคะ เดี๋ยวไม่อยู่แกะ ก็อันนี้ อะไรนะ
うん。
ข้าวมันปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเปิดออกมาให้ดูนะ โอ้โลโก้น่ารักมากเลย นี่นะคะ นี่สั่งมาจากแม่ค้าไทย แม่บ้านไทยในญี่ปุ่นนะคะ ใช่ อันนี้บ้าบิ่นมีแกะนี่ให้แม่หน่อย อยากกิน อยากกินมากเลย อันนี้ใส่ตู้เย็น อันนี้ต้องกินอันนี้วุ้น อร่อย วุ้นแล้วใส่ตู้เย็นนะ
え
นะคะ นี่เป็นแบบนี้
นะ
นี่นะคะ
นะ
วุ้นมะพร้าวนะคะ วุ้นมะพร้าว นี่แคบหมู คนกินแคบหมู โย่เป็นไง อร่อยนะ นี่รอมา3 เดือนแล้วนะคะเนี่ย <laughs> โอ้กรอบ กรอบมาก อร่อย
What?
ไม่ไข่ ข้างบน ข้างบน นี่นะคะ แม่ก็สั่งของมา แคบหมูนะคะเผ็ด
中入りたいな。
どっち？